12K นะครับวันนี้ ครบ 50 กิโลแรกนะครับกับรองเท้า Adistar CS นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ Adidas Thailand นะครับที่ส่งรองเท้า คู่นี้มาให้ผมได้รีวิวนะครับ คู่นี้ได้รับ พอดีเลยนะครับ กลับมาจากเขาค้อ กำลัง หารองเท้าที่จะ Recovery Run มาพอดีเลยครับ วันนี้ เดี๋ยวมา วิ่งด้วยกันกับรองเท้า คู่นี้ เรามาฟัง ความคิดเห็นของผมรีวิวแบบดิบๆเลยนะฮะ วิ่งกันเนี่ยนะครับ วิ่งกับโจ๊ก Adidas Adistar CS ครับ Adistar CS นะครับ วางจำหน่ายไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ก็หาซื้อได้ ตามร้าน Adidas Brand Shop นะครับ หรือ Ari นะครับ หรือในเว็บไซต์เขา หรือ Supersport นะครับ CS นะครับ Upper ใหม่นะครับ ก็เป็น ทำจากวัสดุรีไซเคิลนะครับ Parley Ocean นะครับ ก็วัสดุจาก ที่ Adidas เขาไปเก็บมานะครับ พวก ขยะ ตามชายหาดพลาสติกมา รีไซเคิล นะครับ ระบายดีนะครับ ดูเนี่ยเหมือน2ชั้นนะ overlay ก็โอเคนะครับ ดีไซน์สี ตอนนี้ก็จะเป็น สี โทนนี้นะครับ แต่เดี๋ยวว่าจะมารีวิวละเอียดให้ วันนี้เอาคร่าวๆก่อน12 กิโล นะ รองเท้าคู่นี้นะครับ ก็ midsole นะครับ Repetitor นะครับ ทั้ง midsole เลย นะครับ แล้วก็มี ตัว support นะครับ ด้านล่าง นะครับ support system ตรง เป็นแกน นะครับ ตรงกลางเท้าเลย ให้ support เป็นรองเท้า support นะครับ แล้วก็ เหมาะนะฮะ long run เคาะไปเรื่อยๆ อย่างวันนี้เนี่ยก็ หลังฝนตก อากาศก็จะอ้าวนิดนึงนะครับ Outsole Continental นะครับ เหมาะนะฮะ กับใคร นักวิ่ง มือใหม่ ที่กำลังหารองเท้าออกกำลังกาย หรือ ผู้ที่กำลัง หารองเท้า กลับมาวิ่งออกกำลังกาย อยากจะเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ นะครับ มาวิ่ง ก็เป็นรองเท้าทางเลือกอีกคู่หนึ่ง นะครับ จาก Adidas นะครับ สำหรับนักวิ่ง ประจำ คู่นี้นะครับ ก็เหมาะ เอาไว้long run recovery run นะครับ ดีมาก นะครับ แต่ต้อง ใช้เวลา break in นิดนึงนะ <coughs> คู่นี้เนี่ยผมใช้เวลาปรับ พยายามหา sweet spot ที่จะลง นะครับ จะเห็นทรวดทรงนะฮะ จะเป็นเหมือนกับ rocker นะครับ ก็ส่งตัว ให้ไปข้างหน้าดี นะครับ sweet spot จะอยู่ที่ประมาณกลางเท้า นะครับ ถ้าลงแบบ พอดีนะ กลางเท้าถึง ส้นเท้านิดๆ จะดีมากเลย และใครที่วิ่ง ลงส้นนะครับ Heel Striker นี่ โหน่าจะชอบเลย นะครับ นุ่ม นุ่มไหม ช่วงแรกๆ ต้อง break in นะฮะ break in ไป 30 กว่ากิโลครับ กว่าจะเริ่ม โฟม Repetitor กว่าจะเริ่มนุ่ม นะครับ ด้วยน้ำหนักตัวด้วยนะ ถ้าใคร น้ำหนักตัวเบาก็อาจจะ ใช้เวลานิดนึง นะครับ แต่ตัวนี้ โอเคเลย นะครับ ผมชอบ ตรง eyelet เขานะ Adidas มีลูกเล่น นะครับ ที่รูร้อยเชือกนะฮะ นะครับ อย่างที่เห็นนี้ นะครับ วิ่งยาว วิ่ง Recovery ไปเรื่อยๆ ดีมากๆเลยครับ ไม่เหนื่อยไม่ล้า นะครับ แต่ใช้เวลานิดนึง ในการ break down break in ใช้ break down break in เอาวันนี้ผมก็โจ้นะครับ โจ๊ก ผมก็โจ๊กนะครับ ต้องขอ ลาไปก่อน เพราะว่า cut off แล้วครับ ได้เวลาไปทำงาน ก็ไปพบกันใหม่นะครับ วันนี้ Adidas Adistar CS ขอบคุณ Adidas Thailand มากๆนะครับ ส่งรองเท้าคู่นี้มา พบกันใหม่ครับ